นี่ครับอ้อยล้ม อ้อยล้มนี่ตัดยากครับ ลักษณะของอ้อยล้มนะครับ ล้มก็นอนลงกับพื้น แล้วก็ สิโงหัวขึ้นอีกเทื่อครับ ตัดยากเป็นตาหน่ายครับ ล้มเป็นเวิ้งเลย นี่ครับ ล้มลงไปก็นอนไป เวลาไปฟื้นตัวตอนนี้แหละครับ ฟื้นตัวแล้วก็ขึ้นมาอีก ครับ อ้อยล้มนี่บ่ดีครับ คนตัดก็บ่อยากตัด สมมุติว่าแปลงเดียวกันนี้ สิข้ามไปตัดหม้องอื่นก่อนพู้นล่ะคนตัด มันเสียเวลาครับ ล้มแรงก็ล้มหมดครับ ระเนระนาดหมด มันเป็นลักษณะนี้นะครับ อิหยังกัน น้ำท่วมนี่ โอ๊ย ฮากโป่งเลย ล้ม อ้อยล้ม ล้มเป็นลำเลย ล้มเป็นกอ เว้าผิด ล้มเป็นกอเลยครับนี่ครับ นี่เขาเอิ้นว่าอ้อยล้มครับนี่ครับ อันนี้คืออ้อยบ่ล้ม อ้อยบ่ล้มก็สูงขึ้นไปครับ ความสูงน่าจะประมาณ 180 ถึง 2 เมตรแล้วล่ะครับนี่ครับ แต่คันล้มก็ประมาณนี้แหละครับ เป็นเวิ้งเลยครับ อ้อยล้ม อ้อยล้ม บรรยากาศหลังฝนตกอย่างหนักครับ เบิ่งอ้อยว่าอ้อยล้มบ่ครับ มัดไว้ อันนี้มัดไว้ ตกท่วมทางเลย นี่มัดไว้ครับ เสียงเกียดเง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 ียดอยู่ นี่วัดไว้นี่บ่เป็นหยังเลยนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งว่ามัน อ้อยมันล้มบ่ครับ แปลงนี้ต่อ3ครับ 3ต่อ3ครับสูง ความสูงก็ ประมาณ2 เมตรแล้วล่ะครับนี่ครับ ต่อ3แล้ว นะครับ